สวัสดีค่ะ เคจาก SME Jump นะคะ การ Boost Post จริงๆ มีเป้าหมายเพียงแค่การรับรู้แบรนด์ การสร้าง awareness การมีส่วนร่วม หรือการส่งข้อความ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย จะได้แค่เพียงการกดไลค์ กดแชร์ และกดคอมเมนต์ค่ะ โดยหลักๆ จะมีตัวเลือกให้เราเลือกในการ Boost Post นะคะ เช่น กลุ่มเป้าหมาย การตั้งงบประมาณ หรือว่าการกำหนดระยะเวลาให้โฆษณาแสดงผลค่ะ Facebook Ads คือการโฆษณาบนโลกออนไลน์ของ Facebook ซึ่งเราสามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายได้มากกว่าตัว Boost Post เช่น เพศ อายุ Location รวมถึงความสนใจหรือพฤติกรรมการใช้งาน และตัว Facebook Ads เนี่ยก็ยังสามารถมีเครื่องมือในการไว้วัดผลหรือดูประสิทธิภาพของแคมเปญได้อีกด้วยค่ะ ดังนั้นการ Boost Post คือการนำโพสต์ที่มีอยู่ในหน้าเพจของเราอยู่แล้วมาทำโฆษณา ในขณะที่ตัว Facebook Ad เองเนี่ยเป็นการสร้างแคมเปญแล้วก็เป็นการกำหนดแคมเปญตามที่เราต้องการ สามารถเลือกรูปแบบกำหนดกลุ่มเป้าหมาย และวัดผลประสิทธิภาพในตัวแคมเปญได้อย่างละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้เคสขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆจากทีม SME Jump แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ